ยินดียินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของตลาดรถยนต์ไฮบริดที่กำลังร้อนแรงในตอนนี้ นี่คือ OMODA ห้า HEV สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ crossover จากค่าย Chery ที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีไฮบริดที่ทันสมัยและฟีเจอร์จัดเต็มมาในราคาที่จับต้องได้ OMODA ห้า โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยการออกแบบภายนอกที่ไม่ซ้ำใคร มาพร้อมกระจังหน้าแบบไร้กรอบผสานเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ดีไซน์เฉียบคมที่พาดผ่านด้านหน้าให้ความรู้สึกดุดัน สปอร์ตและล้ำสมัยเส้นสายรอบตัวรถดูโฉบเฉี่ยวตั้งแต่ด้านข้างที่เล่นกับความพลิ้วไหวของตัวถัง จนถึงไฟท้ายเลดแบบทะลุแนวยาวที่เน้นความเป็น futuristic เต็มขั้น ใต้ฝากระโปรงของรุ่น HEV จะมาพร้อมขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบไฮบริดที่ Chery พัฒนาให้ตอบสนองทั้งแรงบิดและความประหยัดพลังงานได้อย่างลงตัว ตัวเลขแรงม้ารวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ อี ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ต่อเนื่องและนุ่มนวล จุดเด่นของระบบนี้คือการทำงานที่เงียบและประหยัดน้ำมัน โดยในเมืองสามารถใช้โหมด อี วี ขับด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะทางสั้นๆ ได้สบาย การขับขี่ของ OMODA ห้า HEV นั้นให้ความรู้สึกมั่นใจและทันสมัย พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองดีช่วงล่างถูกจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองและทางไกล ให้ความรู้สึกแน่นและนิ่งขณะขับเร็ว ขณะเดียวกันระบบเบรกและการเก็บเสียงก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มราคาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่า OMODA ห้า ให้ความรู้สึกหรูหราและไฮเทคเกินราคา แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างล้ำสมัย มาพร้อมจอดิจิทัลคู่แบบลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งฝั่งเรือนไมล์และหน้าจอ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครบครันหน้าจอลื่นตอบสนองไวและแสดงผลได้คมชัด เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมลวดลายที่ดูมีสไตล์เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้พื้นที่ด้านหลังกว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ สองถึงสาม คนแบบไม่อึดอัดและห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าจุได้เยอะเกินคาดสำหรับรถไซส์นี้ ฟีเจอร์ภายในไม่ธรรมดามีทั้งแอร์อัตโนมัติแบบแยกฝั่ง ที่ชาร์จไร้สาย ระบบไฟ ambient light ปรับสีได้ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกและระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่ อีกจุดขายสำคัญของ OMODA ห้า HEV คือระบบความปลอดภัยที่ให้มาครบระดับรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะรวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ทำให้ OMODA ห้า HEV สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในกลุ่ม B S U V Hybrid ณตอนนี้ด้วยดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครเทคโนโลยีที่ทันสมัยฟีเจอร์เกินตัวและราคาที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ทำให้เหมาะกับทั้งคนเมืองคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่ครอบครัวเล็กที่มองหารถคันแรกที่ครบเครื่องทุกด้าน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ OMODA ห้า HEV รุ่นนี้ คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบวิดีโอแนวรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Drive Culture แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ